สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ว่าคนรักเก่าเนี่ยคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างสถานการณ์ความรักเป็นยังไงมีเกณฑ์จะกลับมาไหมและแยกย่อย อีก12ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่านะคะ เริ่มกันที่สถานการณ์ความรักของชาวมังกรนะคะ คนที่รอรักเก่าอยู่เป็นยังไงบ้าง7เหรียญ3ไม้เท้า8เหรียญ The World นะคะแล้วก็6เหรียญ บอกเลยนะคะว่าตัวคุณเองก็ดูสถานการณ์อยู่แอบส่องแอบดูเขาว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เปิดรับนะคะคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยนะคะการเปิดใจ คุยกับคนใหม่ๆแต่ถามว่าใจหนึ่งคุณก็ยังรอใครบางคนอยู่นะคะคุณเดินหน้าต่อ ได้นะคะคุณเดินหน้าต่อได้เปิดใจมีคนคุยเข้ามานะคะแต่ส่วนใหญ่คุณจะวางเขาในลักษณะของความ เป็นเพื่อนเป็นมิตรนะคะไม่ปิดใจนะเผื่อว่าคนใหม่เนี่ยสามารถไปต่อได้นะคะหรือ เติมเต็ม บางอย่างโดยที่ ทำให้คุณสามารถตัดใจที่จะรอจากคนเก่าได้นั่นเองนะคะคุณโฟกัสในหลากหลายเรื่องราวนะคะเรื่อง การงานการเงินนะคะเรื่องชีวิตของคุณมากกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยนะคะ ต่อไปนะฝั่งคนรักเก่าสถานการณ์ความรักเป็นยังไง Hermit นะคะ Knight of Swords 7ดาบ เขาแอบส่องใครอยู่ก็ไม่รู้นะคะแอบส่องใครบางคนแอบมองใครบางคนแอบคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นกุมเมถุนหรือตุล นะคะที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่ในที่นี้กุมเด่นที่สุดนะคะจริงๆแล้วตัวเขาเองก็มีคนเข้ามาเยอะนะ เขาก็เปิดใจคุยนะคะมีคนเข้ามาพูดคุยนะศึกษาดูใจแต่เขามีใครในใจที่พิเศษกว่านั้นนะคะเก็บไว้ในใจอยู่แล้วเนาะทีนี้ต่อไป เรามาดูกันบ้างว่า คนเก่าคนเนี้ย ในเดือนกรกฎาเนี่ยเขาส่องคุณบ้างไหม 6ถ้วย ส่องแน่นอนนะคะ ส่องค่ะ ส่องอยู่ ส่องแล้วก็รู้สึกนอยตัวเองนะคะ เขาส่องแล้วเขาก็แอบนอยเหมือนกัน ยิ่งส่องยิ่งอยากที่จะติดต่อมานะ ดูเหมือนเขาอยากจะกลับมาหาคุณด้วยนะคะ แต่ Emperor เนี่ยอาจจะไม่ได้ ค่อนข้างจะเก็บอาการตัวเองนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยอย่างที่บอกว่า ด้วยเพราะว่าเขาเองก็มีคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักพูดคุยด้วยแหละ อาจจะไม่ได้ แสดงออก แบบว่าโผงผางหรือชัดเจนออกมาตามโซเชียลมีเดียนะคะ หรือไม่ได้บอกใครนั่นเอง โอเค คนเก่าเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Wheel of Fortune 5ไม้เท้านะคะ มีความสับสนนะ อยากจะกลับมานะคะ ขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาสูงมากๆเลยสำหรับคนคนนี้นะคะ ถ้าถามว่าที่ผ่านมาอีโก้เขาเยอะมากๆเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมอีโก้เขาจะลดลงนะคะ ยิ่งส่องยิ่งเห็นคุณเนี่ย มีความสุข เขายิ่งอยากจะกลับมาแต่ใจมันแอบสับสนนะตีกัน กลับมา เอ๊ะ หรือยังมีอีโก้อยู่ยังไม่กลับมาดีนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็แพ้ความรู้สึกตัวเองนะคะ อาจจะมีการติดต่อหรือยื่นนะคะ มีการแสดงออกบางอย่างมาที่ตัวคุณนะคะ โทรมาติดต่อมานะคะ แมสเสจมาอะไรต่างๆนะคะ โอเค ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง King of Pentacles นะคะ Queen of Cups 4ถ้วย มีความแบบเล่นตัวนิดนึงนะ ฝั่งเราอะ ฝั่งเรามีความแบบว่า ก็แอบ มีความ เล่นแบบว่า นิดนึงนะคะ ก็คือ ทำให้เขาเห็นว่าเราก็ไม่ได้สนใจเขาหนักๆเหมือนอย่างที่ผ่านมาขนาดนั้นแล้วนะ แต่อันเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เขายิ่ง นะคะ เป็นการปั่นหัวเขานิดนึงนะ ทำให้เขายิ่งอยากที่จะคุย ยิ่งอยากที่จะคิดเกี่ยวกับคุณเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการเล่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเล่นตัวนิดนึงเนี่ยนะ เราก็มีความรู้สึกที่แอบหวั่นไหวด้วยเหมือนกันนะ ชั่งใจนะ เพราะเราก็เริ่มที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆแล้ว พอเปิดใจที่ไรคนเก่าก็จะกลับมาทุกทีเลยนะคะ โอเค ต่อไปข้อความจากเขานะคะ ถึงคุณ ขอดูข้อความจากเขาถึงคุณ เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาน่ะ มันเป็นความผิดของเขา แต่เขาอะกลับโทษคุณนะคะ ฉันผิดเองแหละ แต่ฉันน่ะไปโทษเธอตอนนั้น ฉันเสียใจนะ ฉันไม่ควรที่จะให้คุณน่ะเข้ามาอยู่ใกล้ฉันมากๆขนาดนั้นในตอนนั้นนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้มากเกินไปก็จะทะเลาะกันเยอะจุกจิกด้วยเรื่องจุกจิกนะคะ ควรจะมีสเปซนิดนึงนะคะ มีระยะนิดนึงเนี่ยนะ มีระยะของกันและกันนะคะ ระยะของตัวคุณ ระยะของตัวเขา แล้วก็ระยะของเราสองคนมันต้องมีสเปซนะ แต่เขาอาจจะให้คุณแบบอยู่ใกล้เกินไปเนี่ยเห็นไหม คุณเข้ามาใกล้มากกว่าคนอื่นนะคะ คุณสนิท คุณใช้เวลาแบบเยอะมากกว่าคนอื่นๆนะคะ แต่เขาเนาะ ฉันเนี่ยพยายามที่จะทำงานเยอะๆเพื่อที่จะลืมคุณนะ ก็คือคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของเขาพอสมควรเลยนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป นะคะ 7 ดาบ มีคนส่องแอบดูคุณอยู่ แอบส่องแอบมองนะคะ แต่ Empress คุณค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นในตัวเอง นะคะ มีความสมบูรณ์แบบก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเอง เข้มแข็งรักตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ 10 เหรียญ คุณสามารถที่จะอยู่แบบแฮปปี้ ในปัจจุบันได้ แต่คนเก่ามักจะกลับมาเวลาที่คุณมีโมเมนต์แบบนี้นะคะ ระวังมีเรื่องราวที่ทำให้สับสนระหว่างคนเก่า และคนใหม่นะคะ ไพ่ความรักนะ Healing Family Issue เขาจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ เอาจริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขายังมีเคมีที่หนักแน่นด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขาจะเข้ามา make the effort นะคะ ก็คือไม่ใช่แค่เข้ามาทักอะเข้ามาทักทายคุยแล้วอาจจะมีการสานต่อ เพื่อทำให้คุณได้เห็นว่าเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นเองนะคะ โอเคต่อไป 12 ราศี ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะ กลับมาบ้างนะคะ เริ่มด้วยเมษ หรือไพ่จะสื่ออะไรนะคะ เมษกลับมาไหม 5 ถ้วย Nine of Swords 2 เหรียญ 2 จิต 2 ใจนะ แต่ใจนึงอะ 70% อยากจะกลับมา อยากที่จะติดต่อกลับมานะคะ 30% ก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อม แต่ถามว่าโอกาสจะกลับมาไหมในเดือนนี้ยังมีนะคะ ยังมีอยู่ ติดอีโก้เขานะ ติดอีโก้เขา ถ้าอีโก้เขาลดลงก็มีโอกาสติดต่อกลับมา แต่ถ้าอีโก้เขายังไม่ลด ก็ยังไม่ได้ติดต่อมานะคะ ต่อไปนะ พฤษภ พฤษภกลับมาไหมคะ 2 ไม้เท้า 6 เหรียญ ปัจจุบันเขาก็มีคนคุยอยู่นะคะ มีคนคุยอยู่บ้าง ขอขยายความนิดนึง มองว่ายังไม่ได้กลับมานะคะ ทุกอย่างมันจบไม่ค่อยสวยด้วยจากที่ผ่านมา แต่ถามว่าคิดถึงหรือมีนึกถึงบ้างไหม มีนะคะ แต่อาจจะเป็นในโมเมนต์ที่ เป็นเชิงลบนิดนึงนะคะ ต่อไปเมถุน Temperance 7ถ้วย Ace of Cups นะคะ Judgment มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะ แต่อาจจะอยู่ในลักษณะของตัวเลือกนะ เพราะปัจจุบันเขาก็มีตัวเลือกอยู่บ้างนั่นเองนะคะ ต่อไปนะกรกฎ Lovers King of Wands Knight of Cups มีเกณฑ์ที่จะ ติดต่อมาเดทหรือใช้เวลาด้วยกันนะคะ เพราะเขายังมี feeling ที่ หลงไหลนะคะ แบบว่าอยากจะอยู่ใกล้หรืออะไรที่มันแบบ 18 บวกกับคุณอยู่นะคะ แต่เขาก็จะเฟดหายไปอีก เพราะว่าบางอย่างในตัวเราอาจจะไม่ได้ตอบสนองเขา อย่างที่เขาคาดหวังไว้ หรือตัวเขาไม่สามารถตอบสนองบางอย่างคุณ อย่างที่คุณคาดหวังไว้ อย่างเช่น กลับมานะคะ มาเดทกันก็อยากที่จะคบกันชัดเจน แต่ฝั่งเขาอาจจะให้ข้อความว่า ยังไม่พร้อม ยังอยากที่จะดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เฟดไปหลังจากนั้น ต่อไปกัน กันย์กลับมาไหมคะ 4 เหรียญ เขายังไม่เคยลืมคุณเลย แต่ช่วงนี้ค่อนข้างนิ่งนะ และตัวเขาเองอ่ะ ก็เริ่มที่จะมีคนเข้ามานะคะ เปิดใจกำลังศึกษาดูใจอยู่กับคนใหม่ๆ ถึงแม้จะมีการศึกษาดูใจอยู่กับคนใหม่ๆ แต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ต่อไปกัน กันย์นะคะ 6 เหรียญ 3 ถ้วยนะคะ 3 ดาบ 5 เหรียญ ยังไม่กลับมานะ เพราะถ้ากลับมามันจะกลายเป็นรักสามเศร้า ถ้ากลับมามันจะเป็นรักสามเศร้า ซึ่งคุณจะโอเคเหรอ อันนี้ก็ต้องถามใจตัวเองนะ ว่าถ้ากลับมาในลักษณะเนี้ย คุณอยากจะกลับไปหาเขาไหม จะเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่า ต่อไปตุลนะคะ King of Swords The Moon นะคะ 10 เหรียญนะคะ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ 8 ดาบ ใจเขาอะ อยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ แต่ด้วยความปัจจุบันน่ะ เขามีความสัมพันธ์กับใครอยู่แล้วนะ ถ้าการกลับมาหรือติดต่อมาหาคุณนะคะ มันจะทำให้เขาน่ะผิดต่อความสัมพันธ์ปัจจุบัน เขาแอบรู้สึกผิดอยู่นิดนึงเหมือนกันนะ รู้สึกผิดกับคุณ แล้วก็รู้สึกผิดกับคนปัจจุบัน ต่อไปนะคะ พิจิกนะ 9 ไม้เท้า 7 ดาบนะคะ มีกำแพงนะคะ มีการปิดกั้นบางอย่าง แต่เขาพยายามที่จะส่องเรื่องราวของคุณอยู่ นะคะ ยิ่งส่องยิ่งเห็นเนี่ย รู้สึกว่าคุณเนี่ย เข้มแข็งมากเลยนะคะ คุณดูเก่งอ่ะ คุณดูผ่านเรื่องราวทุกอย่างไปได้นะคะ แล้วเขาก็ไม่กล้า มันทำให้เขาไม่กล้าที่จะติดต่อมานะคะ เขากลัวว่าคุณเนี่ย จะมองเขาแบบลบหรือเปล่า คุณจะให้โอกาสเขาไหมอะไรเงี้ย มันอยู่ในเรื่องราวของการส่องอยู่นะคะ ยังไม่ได้มี action อย่างอื่น ต่อไปธนู 6 เหรียญ Ace of Cups Temperance นะคะ Chariot มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้เจอกันด้วยนะคะ แบบที่คุณก็ไม่คาดคิดเช่นกันนะ ต่อไป มังกร Hangman Nine of Pentacles The Sun เขาไม่สามารถเอาคุณออกไปจากหัวได้เลยนะคะ และมีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณเพื่อเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่อาจจะอยู่ใน friend zone ไปก่อนนะคะ หรือความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนนะ ต่อไปกุมภ์ กุมภ์นะคะ 8 เหรียญ 9 ถ้วย ดูเหมือนตอนนี้เขาโฟกัสอยู่ที่เรื่องของการงาน การเงินนะคะ แล้วก็ปัญหาบางอย่างนะคะ เรื่องความรักเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่เขาอยากที่จะเคลียร์บางอย่างนะคะ ในความรู้สึกที่มันยังติดค้างใจ หรือรู้สึกว่ายังโกรธเคืองกันอยู่ เขาอยากที่จะเคลียร์ใจตรงนี้นะคะ ให้มัน โล่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ จะได้ไม่มีอะไรติดขัดหรือค้างคาใจกันอีกนะคะ เหมือนกลับมาเพื่อเคลียร์เท่านั้นเองนะคะ แค่นั้น ต่อไปมีน Queen of Wands นะคะ 2 ไม้เท้า 4 ถ้วยนะคะ Tower Magician นะคะ 7 ไม้เท้านะ การกลับมามองว่ายังไม่มีนะคะ เพราะใจเขาเนี่ย 2 จิต 2 ใจกับคนปัจจุบันนะคะ แอบพยายามที่จะไม่สนใจในเรื่องราวของคุณ พยายามที่จะปิดกั้น หรืออาจจะมีคนรอบข้างนะคะ ผู้ใหญ่ เพื่อนที่อาจจะไม่ได้สนับสนุนให้มีการกลับมาคบหรือกลับมาคุยกันอีก เพราะความสัมพันธ์ระหว่างคุณ2คนน่ะจบไม่ค่อยสวยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของมังกรก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ